เมื่อไหร่ที่กูพูดซีดอาแสดงว่าเริ่มได้นะ
อะไรนะซีอา วะ
เดี๋ยวพี่กูมาพี่กูก็จะตัด
กะ
<laughs> กูยังไม่บอกพี่เลยว่าจ่ายคลิปอะ
บอกหน่อยดิ
<laughs> เดี๋ยวบอกมา
บอก บอกหน่อยได้ไหม โอ้ทำไมเสียงสะท้อนวะ
ตลกคาเฟ่ไว้เหี้ย
ทำไมเมาส์มันก็ยังไวอยู่
อันนี้มึงเข้าเกมแล้วเหรอ
เข้าเกมแล้วดิ มึงยังไม่เริ่มอีกเหรอ
อ้าว <laughs> ไอ้สัส
เออว่ะ ดูเหมือนว่ามึงจะต้อง
ไปเครื่องบิน โอ้
เดี๋ยว โอ้โห
เครื่องบินกูตกแล้วอ่ะ PGWP สัสจบเกม อืม
ไม่ คือ กูต้องมารับมึง
เหรอวะ
เพราะว่ามึง เกิดที่เครื่องบิน แต่พวกกูอยู่ข้างนอกกัน
โอ้ยเมาส์เร็วอ่ะเกมหาเนี่ยมันเมาส์เร็วชิบหาย
นั่นไงเฟิร์ส มึงเห็นกูไหมเฟิร์ส
แป๊บนึง กูเห็นทุกอย่างแต่ตอนนี้กูหาของแรกก่อนนั้น อีป้าหน้าไอ้หมอนี่ฆ่าไม่ได้
บ้าน่ะ
กล้า
ว่า
เออหายละ เมื่อกี้
เฮ้ยปังปัง
เมื่อกี้ไม่สะท้อน
เอ๊ะทำไมกูรู้สึกว่า มันอัปเดตดีกว่าเดิมวะ ตอนที่กูเล่นล่าสุดแม่งโอ้โห นรกชิบหาย
เราต้องมารับเฟิร์สอะเพื่อน
เพื่อนเราจะอยู่
เฮ้ยกูเห็นบ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเดินไปก็ได้
เราเชื่อมั่นในตัวเฟิร์สไป
เฮ้ย
ทำไมอ่ะกูเห็นชื่อต้นกล้าอยู่ไกล อ้าว
ชื่อต้นกล้าอยู่ในใจ
ข้างหน้ามึง
อยู่ไกลๆ
ไกลๆไหม
อ๋อ
เราจะอยู่นี่ตลอดเปล่า
ตลอดตลอด
มึงสร้างบ้านอะไรอะสร้างบ้านนี่หรือบ้านต้นไม้
เอา
โคตรใหญ่พูดเลย
เอาสองอย่างเลย
สูง สามชั้น
บ้านเหรอ หมูปะน่ะ อะไรอ่ะไม่มีอะไรเล่นกับกูเลยอ่ะ
<laughs> ฮะ เอาเล่นเหรอ
เออ
เอาไม่
โอ้ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยจบละ
ได้เหรอ
<laughs> กูตัดคลิปนะ
แวแว
<coughs>
แป๊บนะ
ก็
<laughs>
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
บ้าน่ะ ตกใจหมด
ทำไมบ้านมีสองที่อะเพื่อนมึงอธิบาย
วอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสองได้ยินแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยนไปไหน
อ้าว นั่นดิ จบละ จบละ
ไม่เตรียมกันก่อนนะ
<coughs> โอ้ยนี่กูเล่นเมาส์ช้าสัตว์เลยอะ
ทำไมต้อง ทำไมตัวคิวต้องเป็นแบบเออเรียกวอลเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งไม่ถนัด
กดแท็บเปิด
อ๋อคลิก
อุ้ยอะกะอะฮะ
ทำอะไรกันนะ
ลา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 
ไอ้ กา
เพื่อนมันเก็บของที่ถืออยู่ยังไงนะ
โอ้โห
มันลกตาจะดูวิว
พ่อ
เนี่ยวิวสวย ทะเลสวยงาม
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทำ
มันคนทำลายเข้าของไอ้เหี้ย
ต้นไม้มันโค่นเองที่ความผิดกู
ไอ้สัตว์
รอ มันทำอะไรกันนะ
ใช่
มันตัดต้นไม้ทับบ้านกูปะ
อ้าวไอ้
ไม่ใช่ความผิดกู
เมื่อกี้เนี่ยนะ
โอ้โห
ต้นไม้มันโค่นเอง
ต่อหน้าฉันเธอทำลงได้อย่างไร
ไม่ผิด ไม่ผิด
อ่า
เรื่องความผิดข่อย
น้อง
ตัดแม่งเยอะเลยจะไปสร้างอะไรเนี่ย
อื้อหือ
คิดหน่อยมันก็ตัดอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
ตัดไปก่อนเดี๋ยวกูวางให้
สร้างเดี๋ยวไว้เนี่ย กดอีเวนตี้ตัวอะไรนะเอป่ะ อ้าวไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่ ครับ
อ้าวทำไมได้แผ่นเดียว หลายแผ่นสิละพ่อ โหวางได้ทีละแผ่นเย็ดแม่
นัด
เฮียอะไรวะเนี่ย
ว่าไงจ๊ะ
มันลากได้ไม่ใช่เหรอวะ
มันลากไม่ได้อ่ะกดตัว E แล้วมันวางหมดเลย พื้นอ่ะ
ต่อวะ
ไอ้ไม่
ไม่ต้องมีพื้น
มันคืออะไรอะมันมึงไม่สร้างบ้านสำเร็จรูปไปแล้วเลย
ไม่เอาพื้นเหรอ
เออใช้ทำไม
เออเออเอาก็ได้เอาก็ได้
เอาเฮ้อะเอาเฮ้อะตัดไปแล้วเออนั่นแหละ
เย้
เดี๋ยวนะ มันเอาไม้คือ อ๋อกูเข้าใจละ
แล้วก็ ตรงนี้
อ่ะกูขยับให้อ่ะ
คลับ
เออ นี่
เรามันอยู่ในยุคมืดเหรอวะ
เฮ้ย
เออเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
ยุคก่อนประวัติศาสตร์
อ๋อยุคมืดเลย
ไปเถอะ มันโค่นอีกแล้วเพื่อนมันโค่นอีกแล้วมันโค่นอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ก้ามึงเล็งก่อนดิ
มึง
เดี๋ยวความฝันพวกกูจะจบกันเพราะมึงเนี่ย
วัด
อะไร
อ๋ออะไร
ไม่ผิด
ใช่เหรอวะ
อ้าว
ให้มึงวางแปลนผิดที่กันเองไม่ความผิดกู
โอ้
What
น่า
โคตรอีกแล้ว
มันคงไม่มาทับหัวกูใช่ไหมเพื่อน
บอกแล้วทับกระต่ายนะเพื่อนนี่โหมด
ไม่ตาย
hard
สร้างอะไรเนี่ย
แต่เย็นดิโอ้โห
สร้างอะไร
มันกำลังเป็นรูปเป็นร่าง
อันนี้คืออะไรวะ ไอ้ที่นี่คืออะไรวะ คืออะไรวะเพื่อน
อะไร
ดูที่มือกูดิอ้าว
ไหนอะ
เนี่ย
อ๋อเอาเวลาจะให้ของเพื่อน
คืออะไรวะ
ใส่ถาด
อ๋อ อ๋อมาใส่ กูเลย
เออรับเลยดีครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำระบบน่ารักดีวะ What the fuck เออ
เอ๊ะพื้นแม่งสูงไม่เท่ากันเฉยเลยสัตว์
อะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่ใช่ นี่คือ เฮ้ย
อยากสร้างกับดัก
เอาไว้ <laughs> เอาไว้กันกูเหรอ เฟิร์สทำ stick holder ให้หน่อยดิ
มันคืออะไร
ที่เก็บ stick
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ที่เก็บกระติกมีกระติกด้วยเหรอ
มัน
เมีย ได้วะกะ
ปล่อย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 มันปล่อยมัน
<laughs>
เอาแต่โฮเดอร์อยู่เนี่ยนี่ไง วางไว้ไหนดีวะ แม่งเนี่ย วางไว้ตรงไหนดีวะนี่นะนะ
เฟิร์สมี stick อันหนึ่งวะ
อ่ะเนี่ยอ่ะ อ่ะเนี่ย
ไปไหนวะมึงวางไหนเนี่ยอ๋อ
ตรงนั้นน่ะ ตรงที่ตามองไม่เห็นน่ะต้องใช้ใจมอง
ใช้ใจ
เออ ให้มึงดูนี่เลย กูถือคบเพลิงด้วยวะ ผ้าแม่งไอ้เหี้ย กด
จะเสร็จในบ้านกูวันเนี้ย
ใจเย็นดิ โอ้มึงอยู่กับสถาปัตย์สถาปนิกคนนี้ รับรอง
นี่ก็
12 อันวะ
อะไรนะ มึงไปเนี่ยมันคือแบบคือมึง
กูก็ว่าทำไมมันไม่เต็มสักที กูใส่พวกมึงหยิบออกกูใส่พวกมึงหยิบออก
เคยตอนนี้ต้องทำอย่างนี้นะ โทนมาเลย
อะไรเนี่ย
เอ้ยมันกำลัง กะภาพในหัว
มันคืออะไรเนี่ย
ภาพในหัวกูเนี่ยมันปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง
กูมีคำถามไปแก เป็นยังไง
เดี๋ยวดิทำบันไดให้
เอาหลังคาที่อยู่เอาให้มีที่เซฟก่อนดีกว่า
<laughs> เออว่ะถ้าเป็นบ้านนี้มัน save ไม่ได้เนี่ยวะ
เอ้า
มันได้แค่อยู่อะ
ทำ อ๋อ
มันนอนไม่ได้ไม่ใช่
เออ
ไม่มีใครอยากนอนอยู่แล้ว เราเล่น
เราก็ทำอันนี้สิ ทำในบ้านได้ปะ
ไปแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ย กล้า
ไม่โดน
อืม
บางทีกูคิดว่ามึงก็ควรจะเคลียร์ต่อไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงทำอันนี้ได้
นะ
มึงทำทุกอย่างเลยเหรอ
ก็เอาไว้ save ไง
ทำไปเรื่อยเลย
เนี่ย เอาไว้นอนในบ้าน
อะไรวะ
shelter
เฮ้ย
กูละเครียด
แค่แกเฟิร์สอะ
เครียดกับมึงเนี่ย
มันทำอะไรผิดอะ
ความคิดบรรเจิดที่หายวะ
ใช่เหมือนจะบรรลัยแล้ว
อ๋อ เฮ้ย ที่วางไม้ที่วางหินวะแม่งโคตรเท่
ดูงงๆอะตัดสินใจได้ว่าจะทำอะไรแน่
เฮ้ยอย่างเงี้ย
มันดูเยอะแยะไปหมดเลยวะ
เออ
จะทำอะไรวางแผนไว้ก่อนเลย
คิดอยู่คิดอยู่เราจะทำบ้านที่ เล็กแต่ใช้งานได้
แป๊บนะแป๊บแป๊บแป๊บกูมีคำถามโคตรๆเลยเฮีย
คือ
ไอ้ที่มึงสร้างใหญ่ๆเนี่ย แต่ที่มึงใช้ได้จริงๆมาแค่นี้แหละ
ใช่ แต่วันนี้มันไม่เท่อะเฟิร์ส
โอ้
เราจะทำบ้านเนี่ย
สถาปัตย์จริงๆ
ให้ปัดทิ้งปัดขว้างกูอะ
เออ ไหน
เราไม่มีอาหารกันแล้วว่ะเพื่อน
ไอ้เฟิร์สเนี่ย
เหรอวะ
ฮะ
มึงไม่รู้เหรอที่เราหาคนมาเล่นอีกคนนึงเราจะกินมัน
อ๋อ
โอ้ เหี้ยไอ้เนี่ย
เป็นอาหารให้กูซะ
ทำไมมึงไม่กินอะไรง่ายๆเอ้ย อุ้ยเหี้ยหน้ากู ทำไมมึงไม่หาอะไรง่ายๆเช่นนกเพื่อนนี่ไงนะนกสีฟ้าโง่เนี่ย
เฮ้ย นกมันมาเกาะมือกูเพื่อน
เออ
ดูดิอ่ะ
ชืบเฮ้ยกูหนึ่งสวยไม่สวยอะ
มันบินหนีกูแล้ว
ได้เนื้อโง่มาหนึ่งอะ ไปมือกูเปื้อนเลือดจะเป็นอะไรปะมันจะล่อคนป่าไปเหี้ย
มันอาจจะติดเชื้อแนะนำให้ลงไปจุ่มน้ำ
ติดไม่สู้ได้เหรอ
ไปโดดหน้าผาเลยเฟิร์สเชื่อกู
เอ๊ะทำไมเนื้อกูเป็นเนื้อนั้น <laughs> เนี่ยเขาเรียกเนื้อติดผักนิดๆกินแล้วฟันเขียวอะเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
เนื้อเน่าไอ้เหี้ย
ขึ้นลาแล้วเหรอ เอ้าแล้วไม่โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยนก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  ไม่ใช่กูจะตายไม่ได้ติดไฟสัตว์ อ้า โอ้โห เฮีย ทุกอย่างแม่งอันตรายไปหมดเลยวะ
หืมขึ้นมาปุ๊บลงเหมือนเดิมแหนวนลูป
ใจเย็นดีโอ้โหอะ ตรงนี้ก็ เสริมกำแพงไป เหลือเอ้ยนี่ไง
ของพวกนี้มันตกใหญ่จริง
อันนี้คือ observe เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถ้าไม่มาสับฉลามกันวะเพื่อนหรือมาสับไม่ได้
ได้ได้ได้สับหัวได้
อ๋อสับไม่ได้ เพื่ออะไรวะ
กูก็ไม่รู้อะ
อ่ะอ่ะ
กูรู้แค่เนี้ย
โอ้โหฉลามเกยตื้น
เตยขึ้น
มึงไม่อยากเห็นฉลามไม่เกยตื้นมาแล้วเพื่อน
ไม่อยากเห็นอะไรทั้งนั้นอะ
ไม่อะ
เป้
เฮ้ย
ใช่ไหมแก
ใช่
เออ เนี่ยพวกมึงไม่เข้าใจอะ
เข้าใจ
เฮ้ยกูมีของขวัญด้วยวะ
กูรู้สึกไม่ค่อยดีกับคำนี้ว่ะ
ก็ นี่ไงของขวัญจากพระเจ้า
หลามปัน
โอ้ย I don't talk I don't talk with
โอ้ย
พระเจ้า
cancer
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยวัด
ลงไปห้องล่างก่อนลงไปล่างก่อน
มึง คัสเตอร์มึง cancer ไอสัตว์
โอ้โห แม่
เดี๋ยวนะ
อ้าว
กูมีคำถามโคตรๆเลยตอนเนี้ย
กองไฟกองไฟไปไหนวะ
แล้วกองไฟไปหายไปไหนวะ
หมด
อ่ะมันไหม้มันเป็นถ่าน
อ๋อ ใช้ของไม่ยั่งยืนด้วยเนี่ย
อ่ะอ่ะ
นี่งั้นต้องอันนี้
โอ้โหสร้างอย่างรวดเร็ว
ระดับกู
มันเข้ามาด่ากูเพราะกู ไปโพสต์ speedrun
สปีดรันแล้ววะ
มอนฮัน
What
เนื้อเน่าไปทำอะไรได้บ้างวะ
กูฆ่าคูชาลาดาวล่า1 นาที 51 วิอะ
อ่า
มันเข้ามาด่ากูเพราะกูใช้ cluster bomb
ไอ้สัส
ทำไมก็ใช้ได้ไหมฮะ ไม่เป็นไร speedrun ไหม
โอ้ยอู้
มัน cancer อะ
เอา cancer
อ้าวหัวฉลามมันเผาไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้ต้อง เป็นโทฟี่ที่อะไรอย่าง
อ๋อ
ว่าเรามาช่วยตัดไม้ดีกว่า
ใช่ไหมใช่ไหมเฟิร์สมึงเลย ติดเล่น
อะไร
มึงแหละ
เอามึงนั่นแหละ
กูเองเหรอ
พระเจ้ามองเห็นไว้เนี่ย
เออ อืมกูจะหาอาหารให้เพื่อนซะหน่อย
เอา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 ไอ้เหี้ยคนไฟบินเนี่ยนะ
อ้าวกูได้อาหารกินแล้วเนี่ยติดไฟอยู่
นะ
กินตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เพื่อนดูนี่
หืม
นี่นี่นี่
อะไรอะเออ
หัวนกซีโก ซีโก นางนกนางนวล
ได้เวลาที่เราต้องล่าอาหารแล้ววะ อุ้ย
ไอ้ก้าเลือดกูจะหมดอะ
ก็กินยา
เอายาเปล่าเนี่ยเดี๋ยวตอบ
มันยากูกินมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วอะ
มาวะ
ที่กูกดผิดอะ <laughs> ตั้งแต่ที่เลือดกูเต็มอะ
น่า รักเลย
เออผ้าหลายๆอันเอามาทำให้เชือกก็ได้นะ
ไอ้ก้าตรงนั้นจะทำพื้นเหรอ
ประเด็นคือมีอันเดียว
ฮะ
เฮ้ยขนนก
ตรงแคมป์ไฟจะทำพื้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะทำอะไร
อ้าว
กูว่าตรงนั้นจะปล่อยให้โล่งแล้วก็ทำรั้วกั้นข้างนอก
ต่อเนี่ย จะครอบทำครอบ
ส่วน ตรงนี้ก็ทำประ
กำลัง
เดี๋ยวกูมา
จินตนาการอยู่ แป๊บนึง
เฮ้ยสำคัญกว่าความรู้
แป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
กำลังคิดก่อนไม่ได้เอาต่อเลย
โอ้แป๊บนึงเข้าห้องน้ำไม่ใช่
เออ อันนี้ก็ไม่เลวนะ
ทำไร อาบน้ำ โลกดี
นี่ไงประตูตรงนี้
นะเดี๋ยว
เราน่าจะทำประตูให้มันเข้าได้หลายทางนะ
รวบรวมไป
ทำไมวะ
จะได้ เดินเข้า หนีง่าย
หนี หนีง่าย
ๆอืม
เฮ้ย
โอ้โหไม้กิ้งไปข้างล่าง คือโหมด hard มัน กินแล้วเลือดไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม
มีพลัง
เออ
อ๋อ อ้าวมากินอาหารแล้วยังไม่เพิ่มเหรอ
ใช่เพราะมันเป็นโหมด
ๆใช่
hard เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติ
ก็ไปช่วยนะตัดไม้ไป
เออ อ้าวโอ้น้ำ
มีทางเดียวก็คือหาสมุนไพร
ไม่กูกำลังหาไอ้นี่อยู่เลย กูกำลังล่านกอยู่เฮีย
ดีมากเพื่อน มึงหาอาหารไปก็ได้เดี๋ยวกูตัดไหม
นัดนัด
ว่า
เฮ้ย นี่สิวะที่เขาเรียกกันว่าทีมเวิร์กนะ
เรียกกูไหม
สร้างไงต่อเดี๋ยววะ
อ๋อไอ้เหี้ยกูนึกว่าเจอตัวอะไร
กูยืนอยู่ตรงนี้กูจะเจอตัวอะไรเนี่ย
เอ้ย อ้าวหายไปไหนแล้ววะ
แค่
ถ้ากูจะเจอมันต้องผ่านพวกมึงมาก่อนเนี่ย
แค่ จุดสูงสุดนะ
เอารถไปกูไม่ได้ทำไปดูเล่นนะเนี่ย
กู สายแมนนวลเลย
อ่าอ่ะบ้าน
เฮ้ยมึงลงมาสิไอ้นกเวน
บ้านเสร็จแค่นี้
ช่างแม่ง โอ้ ตียากตี
ตรงนี้มันไม่มีกระต่ายเหรอวะ
ริมเลเพื่อน
โอ้
ยิมเลก็มีแต่นกไม่แดก
กระต่ายทะเลไม่เคยเห็นเหรอสิงโตทะเลยังมี
นัด
อ่ะ
สิงโตทะเล โอ้นี่ไง เอา
อุ๊ยอื้อหือไอ้เหี้ย เบอร์รี่ที่นี่ก็แดกไม่ได้ โอ้แดกจะสะดุ้ง
เบอร์ดี
เบอร์ดี้
เอาเบอร์ดี
เบอร์รี่เบอร์รี่
เบอร์ อ๋อ
เฮ้ยไอเจอสมุนไพรแล้ว
เฮ้ยนี่มัน อีกาดำ
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ว่ะ36ท่อนว่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เอาสักกูเมื่อยแขน
จะดีป่าวะ
ได้เพราะดิกเพราะกดเมาส์
ก็มันก็จะดีนะ
อุ้ย sorry
แน่ใจนะ
เออเอาเถอะ
โอ้ยถ้ากูมีหนังกระติกมันจะดีมากเลยเนี่ย
โหอะไรวะนะ กล้า
จะดีเหรอวะ
เอางี้เหรอกูว่าไม่ค่อยดีแล้ว
ไม่ เออกูว่าไม่ดีอะ
เราต้องคนคองเซปต์เดี๋ยววะคงคองเซป
คอน
<coughs> คน
คง
คงคอน
เyes
กูนึกถึงที่เรียนพิเศษเลยเนี่ย
บ้านบ้านเล็กแต่ว่า เขาเรียกอะไรนะ
ใช้งานได้จริง
practical practical
แล้วทำอะไรเนี่ย ขนไม้ไปทำอะไรเนี่ย
กู
กูก็ไม่ใช้รถดีอะ
ไม่กูทำกับ ไม่กูทำกับดักใช่ปะล่ะ
เอางั้นเหรอ เอาเดี๋ยววะ
<laughs>
อันนี้กูสงสัยกูทำผิดตัดแน่นอน ทั้งที่แม่งไม่มีเนื้ออะไรเลย
The fuck
ไม่อาหารมันรวดเร็วจังวะ
hard
เป็นเพราะว่าคนเรามีความต้องการไม่สิ้นสุดเลย
มึงว่าเฟนแบบ
ไม่จอยอ่ะ
stick fence เนี่ยมันจะกันพวกแม่งได้ป่าวะ
โอ้โหเฮีย
นัด
คิดได้ยังไงวะเนี่ย มึงเอาไอ้นี่ไปเฮียเผื่อจะช่วยอ่ะไป
เฮ้ย คนเราต้องมีการทดลอง
นี่ เอาไปเผื่อจะช่วยเฮีย
มึงให้หัวนกมา
สร้างบันไดขึ้นมาทำไมเนี่ยขึ้นมาแค่เนี่ย
เออ
โอ้ยโอ้ยทำไม
เอ้ามันดูคูลไง
frame rate ฉันตก
ตรงนี้มึงน่าจะสร้างไฟไว้หน่อยนะกูว่า โอ้ย frame ตกไอ้สัสโน
ไม่ทำไมเฟรมตก
โอโน frame ตก
หรือว่ามันกำลังจะ มีอะไรบางอย่าง
มี
แสดงว่า
ตัวเฮียอะไร spawn มาบ้าง
เจ้าบ้าพวกนั้นสปอนขึ้นมาแน่ๆเลย
เฮ้ยดูดวงดาวสิมองท้องฟ้าเข้าไว้
คิด
frame rate จะได้พุ่งก็แย่ละ
คิดไปเอง
อ้าวกำ เพื่อนอันนี้ไว้ทำอะไร
ไหนอันไหน
เอาไว้ใส่อะไร
ใส่สติ๊ก
อ๋อ
ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกเราก็ไม่มีน้ำแดกกันเนาะ
เอ้า กูกดกูทำอะไรของกู
โอ้เนื้อเน่าไม่ไม่ไม่ ทิ้งไป เฮ้ยเอ้ากูโดนอะไรเนี่ย
หืม
กูโดนอะไรวะ
คิดเอง
ทำไมเลือกกูรถ
คิดเอง
เฟิร์ส
อะไร
มึงทำอะไรกู กะ
กูอยากรู้จะเจ็บไหม
กะ กะมึงทำอะไรเนี่ย
เทค มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยเพื่อน
ไอ้ห่า
คิดมากนะ
โอ้โหไม้
กูมีคำถามหลายอย่างเลยเนี่ย
<laughs> มันคืออะไรวะ
อะไร
เฮ้ยมึงจะตีเกินดิ
เออเฟิร์สจะตีเกินดิ
ไอ้อาหยิบหินมาคนละก้อนนี่อ่ะ ปลาใส่แม่ง
เชื่อกูทำเฟ้นสติ๊กเว้ย
นัดบ้านเอาแค่นี้จริงเหรอ
ยังแก้มมันไม่จบ
กูว่ามันควรจบไปแล้วนะ
เรา เอ้ย
เนื้อตั้งเยอะตั้งแยะตอนนี้กดแดงคนเดียว
หัวสินกูกำลังแล่นเลยนะ
ศิลปะเหรอ
อ่า
อ้าวเหี้ย
อ่าอืม ไปตรง นี้แล้วกัน
อืม
โอ้ยเฮียต้องวางจากข้างล่างอีก
อืม
มืด
ลมมันพัดเย็นแปลกๆนะ
มืดไปแล้วเกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
กูว่ากูได้ยินเสียง
ไอ้เหี้ย